เพื่อนนะเว้ยตอนเพื่อนเอาสปอกอะหลังบ้านคือเราต้องคบเพื่อนนะเว้ยเพราะยังไง
ว่าไงแล้วเหรอว่าไงเจอแล้วเหรอว่าชักตกน้ำ
มันส่งปืนมาหลังไฟเราเยอะ
มึงก็ให้มันขึ้นมาสิไอตัวนั้นอ่ะ
ฮัลโหลคนคนที่ไป
เออคนไม่พร้อมคนไม่พร้อมอย่าเพิ่งดันมา
มันตกรถให้ได้เยอะที่สุดอะ
ถ้าเรามาแล้วนะพี่ตี
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยไปเลยจอน
แต่เย็นดิ
ออกมานะตัวแยกออกมานะ
เงาสนชนแม่งหมดอ่ะชนเลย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 
นะเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
เล่นนะปืนเล่นเล่น
อ้อมอ้อมขวาไปเอามันได้นะปืน
ปืนปืนปืนบนเลยปืนบนเลยหาที่
ชนแม่งหมดเลยอ่ะ ไม่สน
คือมันต้องรีบไปหลังบ้านเขา
มันไปพี่
มาหลังบ้านเราใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอรอรอเล่นแค่ตรงนี้เล่นแค่ตรงนี้อันนี้มันเข้าแก๊ปมานะ
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วตกคนนึง
ซ้ายมือ
เราใช่ไหมเดนด้วยต้องไม่ตกตึก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนมันยังไม่ดอกให้ลงเว้ยใจเย็นเว้ย
ผมล้มนะผมโดนยิงตก
เฮ้ยมึงมึงลงได้ป่ะมึงรีบลงได้ป่ะแพ้ปลาแล้วลงได้ป่ะมันยังไม่ลงสักคนเลยเนี่ยมึงลงได้ป่ะมึงลงได้ไหมมึงลงได้ป่ะฮัลโหลไปปลา
ลงแล้วลง
ลง
ลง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 
ก่อนมึงลงก่อนมันตัวเดียวเลย
ลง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 
ลงหลังแม็กหลัง
อย่าแหลมนะอย่าแหลมนะอย่าแหลมนะแหลมนะไปไกลนะไปไกลตรงนี้นะ
รถประมูลอยู่หลังสน
ไอ้ปืนมันอยู่ข้างล่างเยอะ
ประมูลมันจะอ้อมไปข้างหลังนะ
ปืนมันอยู่ข้างล่างเยอะปัง
เฮ้ยดันเลยดันเลยดันเลย
ปืนตกรถปืนตกรถต่อท้าย
กลางไปแล้วเข้าไปดิมันล้มเยอะ
พี่ฟังผมนะ
เฮ้ยไม่
มัน
มันอยู่บนมันอยู่บน
บนหลังคาบนหลังคาหลังคาสองตัวผมเห็นผมเห็น
เยอะสอนอเยอะสอนอเยอะ
สอนอเยอะหยุดเลย
เพื่อนเพื่อนปืนล้ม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 
มา
ปืนล้มเยอะตรงกลางคนหนึ่งนะ
รอรอรอมึงแพ้ไฟกลางดิแพ้ไฟกลางดิกูยิงกัดให้
ไอ้แพงกลางดิไฟกลางไหวมันล้มเยอะกลางไหว
เอาไปน้องเอาไปน้องสวย
มันตกมันตกพี่บนหลังคาตกบนหลังคา
เอาศพเพื่อนด้วยเอาศพเพื่อนด้วย
เพื่อนตบหน่อยเหรอมีตบหน่อยมีตบหน่อยมีตบหน่อย
ศพเพื่อนด้วย
โทษโทษ
ล้มด้วยตบด้วย
โยนโบ
ไปมีคอมโบ
ตบเพื่อนด้วยปากกาไปพี่โนพี่โนพี่โนวาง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 อีพีหลังบ้านเพื่อนโดนกลับเพื่อนโดนกลับกลับบ้าน
มาเลยมาเลยหน่อย
บ้านดูหน่อยหน่อย
เพื่อนอยู่ไม่ทำ
บอกว่าใจเย็น
น้อยน้อยเงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ยเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไปขับคน
จำเชื่อมือ
ช่วยตรงนี้ช่วยตรงนี้ช่วย
ผมตกไปผมตกไปตัวนึงโอ้ยผมตกไปกูล้มอยู่ตรงไหนเพื่อนตาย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 
กูช่วยกูช่วยกูช่วย
จากลูดูไอ้ดีตัวไอ้สั่งไปฟังเบอร์ดา
โลโหลพี่มันจะมาจุ่มนะพี่ โลโลโล ใจเย็นใจเย็นไอ้รถรถอยู่บนรถไปยิงกูยิงกูสวยกูจะขึ้นรถนะกูจะขึ้นรถนะฟังกูกูจะขึ้นรถนะมึงมึงมึงบนหาศพเพื่อนด้วย ไหวไหวไหวมันกล้ามันกล้ามันกล้าไอ้เหี้ย มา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 ดีดี
ทำไมหนีมาเลย
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนไอ้เกรีเพื่อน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 
หลังบ้านมันอยากรู้ผมจับนะโดนจับเยอะโดนจับเยอะ
ปืนปืนหลังบ้านมันตายแล้วปืนหลังปืนหลังบ้านมันตายแล้วตัวนึง
หลังบ้านมันตก
มึงมาหลังบ้านมันมึงมาหลังบ้านมันฟังกูปืนปืนหมดเลย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
เลยคุณ
รีเพื่อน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 ไหวชิวไหวชิว
โคเมดขาวโคเมดขาวรถประมูลโคเมดขาวรถประมูล
มาชุบหน่อย
ยิ้มหน่อย
ในพุ่มหน่อยอ่ะเพื่อนในพุ่มหน่อย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยมึงเห็นลำโพงไฟฟ้าบ้างลำโพงไฟฟ้าสามคันเลยหลังบ้าน
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
สวยสวยพี่สวย
เอาเพื่อนออกเพื่อนก่อน
มาดิมาดิมาดิ
ข้างไฟมึงยิงให้เพื่อนด้วยข้างไฟอ่ะ
ไปแล้ว นี่ผมจะตามมันพี่จ้า
มาดิ
ทำคุยอะไรตายดิมึงเฮ้ยโทษพี่
น้องสุขใครตายน้อง สุขใครตายน้องชาย
เออ
เดี๋ยวมึงก็ตายครับเดี๋ยวมึงก็ตายครับ
ตายมึงดูดิใครตายมึงดูดิว่าใคร
เดี๋ยวมึงก็ตายเดี๋ยวมึงก็ตายเดี๋ยวมึงก็ตาย
อย่าด่าผมเลยพี่
น้องลองพิมพ์พิมพ์ได้น้อง ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ระวังหลัง
ครับ
โง่ตายตายไอ้
ปืนเข่าซ้ายปืนเข่าซ้าย
ปืนมันอยู่ใกล้ไฟมากเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยทำไมอุ้มผมติดว่าผมตัวบั๊กป่ะ
สั่งเพื่อนสีดาสีดาเอ้ยกลับกลับมาร่วมร่วมร่วมหลังบ้านนี้
มึงมาเดี่ยวกูดีกว่า
บ้านกลับมาหลังบ้านมึงเรียกเพื่อนกลับมาเลยกลับบ้าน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 
ตีมึงมาเดี่ยวกูดีกว่าตีมึงมาเดี่ยวกูดีกว่ากูหัวตีกันเว้ย
บ้าน
ไม่เล่นเลยไม่ได้เล่นเลยกดให้พี่กดให้
กดให้กดให้กดให้
ตีตามพี่ตีตามผมพี่กด
ให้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  สวยพี่สวยสวยสวย
ตีหมอต้องบอกนะพี่
คือแล้วคือแล้วคือแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
คุยเราอยู่เต็มบอลแล้ว
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
หลังบ้านหลังบ้านเขา
ยิงให้อยู่
เยอะอยู่หลังบ้านเขาเยอะอยู่
เราอยู่เต็มบอลเลยมันต้องขึ้นรถตัวปืน
ให้เพื่อนซ้ำเว้ย
ฮัลโหล
อย่าอย่าอย่า
ลมเยอะลมเยอะ
แท็กแท็ก
มันแค่เปลี่ยน
มันมันมัน
มัน
เยอะไปลมเยอะ
พี่ไล่ประมูลหน่อยพี่ไล่ประมูลหน่อย
เยอะไม่ต้องมาเติร์กใจเย็นโอเคเดี๋ยวจะไม่ต้องไม่ต้อง
ยิงบ้านมันให้เพื่อนหน่อยยิงบ้านมันให้เพื่อนหน่อยยิงบ้าน เยอะมากเลยบ้านมันเยอะ
มาเรียกกูมาเรียกกู
ยิงบ้านมันเลยเพื่อน
ยิงบ้านมันหน่อยยิงบ้านมันหน่อยปืนมันเยอะมาก
ยิงบ้านมันหน่อย
แท็กมันไม่แท็กมันไม่แท็กหลังบ้านไม่แท็กหลังบ้าน
ชุบเพื่อนต้องชุบนะต้องชุบนะ
พี่ตาไปตัวหนึ่งพี่ตาเอาอีกตัวหนึ่งพี่ตา
มาชุบเอา
อีกตัวพี่จ้า
ดันพี่อยู่เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
แท็กกันมาแท็กกันมา
ชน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 
พี่เจพี่เจแท็กกันมาพี่เจ
ไอเทลไอเทลหันกลับมาเล่นหน่อยเทลหันกลับมาเล่นเทล
ปืนแก้ปืนแก้
นี่นี่เทล
มาแล้ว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 
นี่นี่เร็วคอมโบเร็วคอมโบ
ไปกดไปผมไปเติมไฟนะผมไปยิงในไฟนะ
กูเรียกเทลกัน
บ้านบ้านมันเพื่อนเราชุบอยู่
บ้านบ้านมันบ้านมันบ้านมัน
สับปืนมาช่วยหน่อยสับปืนมาช่วยหน่อย
ปืนไปหลังไฟผม
เอวบังไอ้เหี้ย
ไปผมไปหลังไฟ
ไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องเล่นไฟไป
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
ถอยถอยมาถอยมาถอยมา
บ้านบ้านมันเพื่อนตายเยอะบ้านมันเพื่อนตายเยอะมาเลย
หยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิปืนมาปืนมาผมมาผมมาผมมาปืนปืนชุบเลยจุ่มจุ่ม
เราซับบ้านเราเพื่อน
แท็กลวกพี่ตาแท็กลวกแท็กลวกพี่ตา
ยิงแล้วกว่ายิงแล้วกว่า
ตรงกลางตรงกลางแท็กลวก
ไอ้เด็กกลับมาปั๊มตัวเดิม
รถประมูลมารถมูลมากูมา
ยิงเลี้ยงหลังบ้านก่อนเล่นได้
จุ่มจุ่มจุ่มอย่างเดียวจุ่มอย่างเดียว
เชียร์บ้านตัวเองมึงเชียร์บ้านตัวเอง
ทำคนโดน
กดหน่อยกดหน่อยกดปืนหน่อยกดปืนหน่อย
พี่ตามาแล้วพี่ตามาแล้ว
เย็นน้อง
มาแล้ว ไหนพี่
แล้วใจเย็นเอาศพไปแอบอุ้มบอกนะอยากกักศพรวมกันนะน้อง
ลบลบอีกลบอีก
อยากกักศพรวมกันนะน้อง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไล่ชนหน่อยดิ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายพี่มันต้องไปเห็นป่ะยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เอาศพเพื่อนไป
ตามดิ
เออสวย
จะเพื่อน
พี่ตาไหนพี่ตาอยู่ไหน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่กูจะเปลี่ยนมีด
นี่เปลี่ยนมีดดิ
เมตรตรงกลางเอ้ยมาขึ้นรถไปนะ
เฮ้ยระวังนะ
มันซูนนะหลังไกลๆหน่อย
สวัสดีพี่สวัสดีพี่มาอยู่แก๊งผมดีกว่าพี่
ชนกูใช่ไหมเห็นอะไรนะ
อยู่แก๊งผมดีกว่าพี่พี่สจพี่
มามามาข้างริมทะเลหน่อยข้างริมทะเลหน่อย
ไอ้ล้อมแตกล้อมแตก
ตรงบ้านมาข้างริมทะเลตรงบ้านหน่อยข้างริมทะเลตรงบ้านหน่อยได้มันตัวนึงไปแล้วไปแล้ว ตรงบ้านหน่อยแยกนะกระสอบแยกนะกระสอบแยกนะ
แล้วคือแล้ว
สวยน้องคือแล้ว
สุดให้แต่การดำ
ใจเย็นนะ
เอานะลองชุบเอานะ
ไฟไหมมีหลุดตัว
นะเดี๋ยวไหนรอดนะเดี๋ยวไหนรอด
ถือศพคาตีถือศพเขา
ศพเยอะฟังกูเห็น
พี่
แยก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 แล้วแยกแล้ว
เพื่อนเราเข้าวอเข้าวอเพื่อนเราโดนกัดตรงไหน
มึงเห็นศพมึงเห็นศพไหมศพบนเขา
เอาศพเยอะเอาศพเยอะ
มาศพตรงนี้คนนึง
ไอ้เหี้ย
แต่พวกมึงยังไม่หมดเลย
เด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 ข้างหลังเด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถือตบคาตีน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 
ไล่จืดดันยอมติดที่ตายละลายไปจืด ประเพณี สำหรับ ผู้หญิง
ตามมาหลังบ้านตามมาหลังบ้านตามมาหลังบ้านใครไม่มีศพ
แต่พอจะอัพลงคนจะฟันก็ยิงผมตาย มาฟังเสียงเอวบอกอารมณ์ของใครเล่นตายไอ้ไอ้ไอ้
สี่ศพมาได้ปะ
เปิดไฟรถเด็ก
จะไม่เสียดาย
เดี๋ยวเราน้องเขาโยนนั่น
เอาถือศพคาตีหน่อยเด็กๆคาตีให้พี่หน่อย
เราติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าลืม
กดผิดนะเชียวกดผิด
ไม่เป็นไรมีฮาคิมีฮาคิไม่เป็นไร เออมีศพตรงไหน
ข้างบนข้างบนข้างบนอีกสองศพ
ตามไฟสี่ศพนะศพไฟสี่ศพนะ
กลางไฟสี่ศพ
เลยนะดูทุกคุ้มเลยนะดูทุกคุ้มด้วย
ที่เผลอหอบไปแล้วหอบไปเลย
เอาตัวไปชักมาให้กูดิ
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
มีศพตรงไหนอีก
ข้าง
หลังข้างหลังข้างหลัง
ตอนนั้นตอนนอน
ข้างหลังไอเดไอเดมาเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมไปเอากับเพื่อนผม
เออเอาไปครบ ศพถือมือกันเลย
ศพเหลือไหมศพเหลือใครจกอ่ะใครจกอ่ะ
มีผมมี
ไม่ได้จกซ่อมรถนะซ่อมรถซ่อมรถห้ามจกห้ามห่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใครจกวะ
หมอบอก
ใครจกอ่ะใครจกอ่ะเฮ้ย
หมอบอกว่า
อยากกับเติร์ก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 
เฮ้ยเห็นเห็นกรอบกูบ้าเห็นกรอบกูบ้าอ๋อกูเจอละ
หนึ่งนาทีนะหมอบอกหนึ่งนาที
ยังเอาศพครบยัง
อย่านัวอย่านัว
แล้วแล้วแล้ว
คนห่อเขาบอกไปเลยห่อ
เงียบเงียบเงียบ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยครบแล้วใช่ไหมห่อเลย
ห่อ
ห่อไปห่อไปห่อไป ใครให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่นะใครโดนเพื่อนมันตามบอกพี่
ไหมพี่จะกระฮาคีไหมต้องไม่รีเซ็ตกระสุนแต่ผม
ส่งมันยังส่งมันยัง
กลางไฟเต็มเลยศพนะใครต้องการอะไร
เฮ้ยเอาเอามานี่มานี่มานี่
ออกเลยออกเลยออกเลย
อ๋อพี่
ดำมันรถมันนะ
เลยขับขึ้นเขาขับออกเลยนะ
มันนะแต่คันดำอ่ะแต่คันดำอ่ะโฟกัสให้หน่อยดิ
ขับออกเลยเด็กๆออกเลยขับออกเลย
ใครคันนอนโตใครไม่มีตบตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนซออยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขามี